K A Channel.
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน มื้อนี้พวกเราก็จะมา react เพลงผู้บ่าวมือสองของ
ผู้บ่าวมือสอง
SOPHANA เนาะกับ P A P BEATBAND T'JAME UNO และกับ
อืม
G X ทู
อืม
คือเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่พิเศษเนาะเพราะว่ามีศิลปินจากฝั่งไทยมา feat นำเนาะนั่นก็คือ
อืม แม่น
P A P BEATBAND เอ
อืม
อ
ตอนนี้พวกเราโคตรตื่นเต้นเลยโคตรอยากฟังว่ามันสิเป็นจั่งใด
อืมแล้วแบบความที่กระแสมันก็
เออ
เออ
คือว่าแบบมาแฮงอยู่ได้เนาะ
แม่น
เพราะฉะนั้นพวกเราไปฟังแล้วก็ไปเบิ่ง เอ็ม วี เพลงนี้พร้อมๆกันเลยไป
ไป อือหือเบิ่งจากโลโก้แล้วแบบเบิ่งจากเครื่องนุ่งสิ่นน่าจะแบบหลวง
อืม
หลวงพระบาง
พระบางแน่นอน
อืม
แม่นล่ะ
อืม
น้ำตก
ย่า
เออ
ก็คือแบบ
โสภณานานา
character ใน
อุ้ย
สบายดี
SOPHANA
อุ้ย
อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองนะน้องสิสนใจอ้ายบ่
เอ้ย
เออ
บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อ
โอ
ผู้บ่าวมือสองแต่ใจดีก็อยากเป็นตาลมอยู่
้ เออ
สิบอกอีแม่ไปสู่ขออย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคน
บ่มีแบ็คเกอร์เนาะเพลงนี้เนาะ
ที่ผ่านมาก็
เออ เอ้ยเย้
เออ มาถ่ายเอ็ม
สัญญาว่าจะฮักเจ้าสุด
วีเนาะ
เพลง เอ็ม วีบ่
หัวใจ
อืม
เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไปอ้ายนี่หวังดีฮักจริงหวังแต่ง
ตัวป่วน
ก็ย้อนอยากได้ของนางคนงามมาอยู่ข้างๆคอยดูแล ตักน้ำก็สวยเพิ่น
เห็นว่าดนตรีดนตรี
นึ่งข้าวก็สวยเพิ่น
อืม
เฮ็ดกินก็สวยเพิ่น
ผสมกับดนตรีไทย
บ่ต้องขี้คร้านเฮ็ด
เป็นสม
แม่น
เป็นทุกอย่างถูเรือนถูซานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลางเว้นกลาง
มันก็แม่น
ตลกแบกเกลือ
<laughs>
อายเขินอาย
โอ้
เสียงไอรำคุณภาพอุ้ยสวย
อ่าเออ
ขนาดสดน้ำอยู่ไกลนะ
แบบสวยทะลุแมส
<laughs>
อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองนะน้องสิสนใจอ้ายบ่
ฮะ
เออ
บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขออย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอ
อืม
สัญญาว่าจะฮักเจ้าสุดหัวใจเรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไป
เออ
อืม
อ้ายนี่หวังดีฮักจริงหวังแต่ง
อืม
เออ
ก็ย้อนอยากได้ของนางคนงาม
โอ้
เฮ้ย มาแล้ว โอ้
คอยดูแล
โอ้
โอ้
เขามักสำเนียงแบบนี้
เสียง อืม โอ้โอ้โหเออ
อุ้ย
โอ้ แยกกันถ่ายติตอนนั้น
เออแม่น
เออ
โควิดเด
แม่น อืม โอ้ กูมักโฟแบบนี้
เขามักสำเนียงได้ไหมก็คือสำเนียงดี
เออ โอ้มา T'JAME T'JAME
แก้มเปิ้นเวิร์น
อืม
อู้
โอ้ยคนนี้หล่อมาก
โอ้ เออ อืม
อุ้ยมักที่ถ่าย
เฮ้ยเขามากเขามาก
เอ็มวีนะมักเอ็มวี
อืม
แบบความเป็นลาวนะ
ตัวนี้ชื่อว่าวันหยังวะ
โอ้ย
เขามากอ่ะ
โคตรอ่อนเลยคนโคตร
อืม
เด้มันนะดนตรีแบบเอ้ย
อ่อนเลย
นี่นะ
เคยเห็นผู้นี้บอลเรามีเพจเราพนาเทียนอย่างว่าติงน้อยๆบ่แมันบ่วะ
ตีไม่แหละ
เด้ เด้
ดิติงน้อยๆเขาเอาแล้วของผู้นี้มาเฮ็ดดนตรีให้เขาจะจะเป็นพวกอนุรักษ์วัฒนธรรมลาว
เอ้ย จีเอ็กซ์ ทูนะ
โอ้เพลงนี้คือแบบว่า
โอ้ อ่า
จิกทุก
โอ้
โอ้ยมักเสียงคนมักเสียงเลย
อืมเออ
หวังว่าสิบ่มีแฟนอุ้ย
แล้วมันเกี่ยว
ที่ผ่านมาก็พอ สัญญาว่าจะ
ทุกอย่างแบบ
บ่ได้ฮ้องกันแย่งซีนเว้ย อืม
ก็ย้อนอยากได้น้องนางคนงามมาเป็นลูกไผ่แม่ก็เจ้าน่าฮักกว่าไผไผไผก็อยากแนมเจ้าผู้แก้มเปิ้นเวินหน้าขาวและปากแดงเจ้านั้นงามโสภาบ่มีไผมาเปลี่ยนแซงอ้ายนี่ฮักเจ้าอีหลีบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลง
มัน
โอ
โอ้โ
เสียงละ
้
ห
มุน ไปเกลือ
หมดแล้ว เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึงที่โคตรดีเลยเนาะเพราะว่าเป็นการผสมผสานดนตรีระหว่างลาวไทย
อืมแม่น
แล้วก็ยังได้แบบติ่งหน่อยๆเนาะที่แบบเราเฮ็ดเกี่ยวกับดนตรีลาวแท้ๆนะมาผสมอยู่ในเพลงนี้คือแบบ
อืม
โคตรลงตัวเลย
อืม
อืมเวลาฟังแล้วมันรู้สึกภูมิใจเข้าใจปะ
เออ
เวลาเห็น เอ็ม วี เวลาที่เราได้ฟังอย่างที่เป็นแบบประเทศลาวแท้ๆ
อืม แม่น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 
ลาว
แล้วแบบเฮาที่เป็นคนลาวหั้นนะมันแบบอุ้ยภูมิใจเลยค่ะเจ้า
ใจ
อืม
แบบเอามานำเสนอแล้วแบบอื้อภูมิใจ
อืม
โดยเฉพาะแม่น
ที่สุดนะนะ
เอ็ม วี เนาะคือแบบโอ้โห น้ำตกตาดว่าจะถ่ายตอนแบบนางเอกแบบลำลำตอนอยู่วัดอิหยังนะ
เออ แม่น แล้วก็มีแมนเป็นคำว่าสบายดี
เออ
เออมีสื่อให้ความเป็นลาว
เออ เออคือแบบดีเลยล่ะ
แม่นตอนถ่ายอยู่วัดอิหยังอะนะเออโคตรมัก
อืม
เอ็ม วี เพลงนี้เลย
แล้วเพลงนี้ก็คือแต่ละคนคือฮ้องได้แบบเต็มที่เลยบ่ว่าจะเป็นแก๊งลูกเขยไชมองเนาะที่แบบว่าแบบจังไดวะมี
แม่น
คุณภาพอีหลี
เออแม่น
เออคุณภาพดีรักษาคุณภาพตัวนั้นไว้แล้วแล้วก็ขอยอมก็คือ
แล้ว
P A P เนาะคือแบบเสียงเราแบบอันนี้มักสำเนียงเนาะสำเนียงเหนือแม่นบ่
อืม แม่ เออแม่น มักสำเนียงแล้วก็การลิ้นคำของเรานะ
เออ
แม่งโคตรดีเลยฟังนะมันติดอีหลีคนนี้
เนื้อเพลงของเพลงนี้เนาะก็จะประมาณตามชื่อเพลงเลยว่าผู้บ่าวมือสองก็คือไอเป็นผู้บ่าวมือสองและ
อืม
อืม
น้องสิฮับได้บ่มีแต่แบบบ่มีเงินทองแต่ว่ามีแต่ความจริงใจเ
อืม เออ แม่นเออ
เออมีแต่ความหักนี่แหละที่ให้
ออ โอเคทุกคนถ้าใครเบิ่งคลิปนี้เรามักเนาะก็อย่าลืมกดไล
กด
ค์
กด
แชร์
กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคือกันนะจ๊ะว่าคลิปต่อไปให้พวกเรา
subscribe
react เพลงอย่างสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อ